ข้อ สี่สิบสี่ ถึงข้อ สี่สิบหก นะคะ เหมือนเดิม เวลาที่น้องๆก่อนที่น้องๆจะฟังบทสนทนาเนี่ย น้องๆพยายามอ่านข้อมูลหรือว่าพยายามสแกนข้อมูลก่อนนะคะ ว่าโจทย์ที่เขาให้มาแล้วก็ choice ที่เขาให้มามันมีอะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืมดูแผนภาพนะคะ ที่เขาให้มาด้วยว่าแผนภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยหน้าตาแผนภาพเนี่ยมันดูอาจจะแตกต่างกับข้ออื่นๆที่เราพูดมาก่อนหน้านี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือน organization chart นะคะ ว่าเออมีชื่อคนมีตำแหน่งนะคะ ก็น้องๆก็อย่าลืมดูนะคะ อาจจะสำรวจซะก่อนให้ครบถ้วนก่อนที่ข้อถัดไปจะมานะคะ ก็อาจจะต้องใช้ความรวดเร็วนิดนึงนะคะ ในการที่จะดูข้อมูลเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังบทสนทนาในข้อ สี่สิบสี่ ถึงข้อ สี่สิบหก ก่อนค่ะ
Questions forty-four to forty-six refer to the following conversation.
Daniel has just called to say that he'll be late, so we can start now. As you know, Charlotte's going to stay with us until the end of this month.
But the personnel department is recruiting someone new, isn't it?
Yes, and actually several candidates were interviewed by Jack and Olivia, but they say none of them suit the requirements.
Let's wait for Daniel, shall we? Number forty-four. What are they doing now?
ข้อ สี่สิบสี่ นะคะ What are they doing now? ก็จริงๆ ข้อนี้มันก็จะถามเหมือนกับว่า เอ๊ะ เขาคุยกันเรื่องอะไร หรือเขากำลังทำอะไรอยู่ พูดคุยกันเรื่องอะไรนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวมาดู choice กันก่อนเนาะ Discussing tax benefits discuss นะคะ ก็คือแปลว่าสนทนาพูดคุยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือสนทนาพูดคุยกันเรื่องเอ่อสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะ สิทธิประโยชน์ทางภาษี ข้อนี้เอ่อ benefits นะคะ แปลว่าสิทธิประโยชน์นั่นเอง แล้ว tax ก็คือภาษี ก็สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะ ข้อ B complaining complain แปลว่าร้องเรียนนะคะ หรือว่าบ่นก็ได้ about frequent lateness lateness นะคือการมาสายนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือบ่นหรือว่าร้องเรียนเกี่ยวกับการที่มีการมาสายอยู่บ่อยๆนะคะ frequent ก็คือบ่อยครั้งนะคะ late ก็คือสาย lateness ก็คือการมาสายนะคะ ข้อ C
Attempting to fill a vacancy.
อ่ะคำนี้มาอีกแล้วนะคะ คำนี้คือเราเจอกันในช่วงแรกๆใน part ที่สามเนาะเอ่อ vacancy ก็คือตำแหน่งงานว่างนั่นเองนะคะ ตำแหน่งที่ว่างอยู่นะคะ ก็คือเขากำลังพยายามที่จะเหมือนแบบว่าคุยกันเรื่อง เอ๊ะ ตำแหน่งที่ว่างอยู่เนี่ยจะหาคนมาทำงานได้ยังไงนะคะ แล้วก็สุดท้าย designing a weekly schedule นะคะ การออกแบบตารางงานนะคะ ประจำสัปดาห์ weekly ก็คือรายสัปดาห์นั่นเอง ทีเนี้ยจากในบทสนทนาเนี่ยมันมีคำที่เป็น keywords ที่น้องสามารถจับได้เนี่ยในหลาย ๆ อันเลยไม่ว่าจะเป็น Charlotte is going to stay with us until the end of this month นะคะก็ Charlotte กำลังจะไปแล้ว หรือคำว่า recruiting นะคะก็เอ๊ะแผนกบุคคลนี้เขากำลัง recruit นะคะก็คือแปลว่าคัดสรรคนอยู่ใช่ไหม recruiting นะคะที่เขาพูดถึงการคัดสรรคนการเลือกสรรคนเนี่ย someone new ใช่ไหมนะคะอันนี้ก็คือคำที่จะบอกเราได้ หรืออีกคำหนึ่งที่เราจะเจอในนั้นก็คือคำว่า candidates นะคะ candidate ก็คือแปลว่าตัวเลือกหรือผู้เข้ารับการสมัครเนี่ยมีคำว่า interview นะคะที่แปลว่าสัมภาษณ์นะคะทั้งหมดทั้งมวลใน keywords ที่เขาให้มาเนี่ยเรารู้เลยว่าคำตอบที่เขากำลังพูดถึงนะคะที่เขากำลังคุยกันหรือที่เขากำลังทำอยู่ก็คือพูดถึงการ
Attempting to fill a vacancy นะคะ ก็คือ
พูดถึงตำแหน่งที่ว่างอยู่นั่นเองนะคะก็ชัดเจนมากๆเลยสำหรับข้อนี้ไม่ยากนะคะตอบข้อ C ค่ะ attempting to fill a vacancy ต่อกันที่ข้อ สี่สิบห้า นะคะ
Number forty-five. What does the speaker imply when he says, "Let's wait for Daniel, shall we?"
What does the speaker imply when he says let's wait for Daniel shall we? จากในโจทย์นี้นะคะผู้พูดเขาถามว่าผู้พูดเนี่ยต้องการที่จะ imply หรือว่าสื่อเป็นนัยอะไรที่เราบอกว่าเอ๊ะงั้นเรารอแดเนียลกันก่อนดีไหมในข้อนี้เนี่ยมันจะมีคำที่น้องๆควรจะจับใจความให้ได้ก่อนการฟังนะคะก็คือข้อ A talk to Charlotte นะคะอ่ะข้อ A ที่ต้องจับใจความที่ต้องฟังที่ต้องระวังนะคะก็คือเอ๊ะคุยกับ Charlotte ก่อนไหมอ่ะข้อ B Daniel should relax ควรจะลดเกณฑ์นะคะ relax ก็คือทำให้มันอ่อนลงทำให้มันผ่อนคลายลงนะคะก็อาจจะทำแบบลดหลักเกณฑ์ requirement requirements ก็คือ required นะคะแปลว่าต้องการ requirements ก็คือแปลว่าหลักเกณฑ์ความต้องการที่ต้องการจากผู้เข้ารับการผู้รับเข้ารับการคัดเลือกนั่นเองนะคะข้อ C Daniel should interview candidates Daniel ควรจะขีดไว้เราอาจจะ mark ไว้หรือว่าอาจจะดูไว้ก่อนนะคะมีคำว่า interview candidates ก็คือผู้สมัครหรือว่าผู้ที่เข้ามาเป็นตัวเลือกนะคะในการสัมภาษณ์นั่นเองแล้วก็ข้อสุดท้าย Daniel should find the solution Daniel ควรจะ find a solution คือการหาทางแก้ปัญหาหาทางออกนะคะ ซึ่งข้อ สี่สิบห้า เนี่ยคำตอบจะอยู่ในบทสนทนาส่วนที่ว่า but they say none of them suit the requirements they เนี่ยก็คือหมายถึงว่าหัวหน้าฝ่ายทั้งสองคนที่เขาได้สัมภาษณ์ผู้เข้ารับการสมัครไปแล้วเนี่ยคือผู้สมัครมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เข้ามาสัมภาษณ์เนี่ยไม่มีใครเลยที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกนะคะก็คือที่มันเหมาะสมกับเกณฑ์หรือว่าความต้องการนะคะถ้าเป็นเรื่องที่ระดับหัวหน้าฝ่ายสองคนเนี่ยตกลงกันไม่ได้ ผู้พูดก็เลยเสนอว่า เอ๊ะ งั้นรอ Daniel เนี่ยให้เป็นผู้จัดการแล้วก็อยู่ในลำดับสูงสุดนะคะ เป็น Marketing Manager ที่อยู่ลำดับ top ของ Organization Chart เลยนะคะ ก็การที่จะบอกว่ารอเนี่ยก็คือให้สื่อว่าให้ผู้จัดการเนี่ยเขาเป็นคนตัดสินใจแก้ปัญหาดีกว่าไหม เพราะว่าเอ่อคนที่เขาคุยกันเนี่ยเขาก็ไม่มีข้อมูลว่าเอ๊ะจะทำยังไงได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู choice กันนิดนึงอย่างข้อ C เนี่ย Daniel should interview candidates ไม่มีส่วนไหนเลยในบทสนทนาที่เขาบอกว่า Daniel ควรจะเป็นคนสัมภาษณ์เองนะคะ เพราะว่าการสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นฝ่ายบุคคลนะคะ หรือว่าแบบคนที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาได้ทำเสร็จสิ้นไปแล้วนะ interview ไปแล้วนะคะ แล้วก็พบว่ามันไม่มีใครเหมาะสมเลย ก็อาจจะต้องรอ Daniel เพื่อให้แบบแก้ปัญหา รอรอก่อนละกัน รอ Daniel มาแก้ปัญหานะนะคะเอ่อข้อ A เนี่ยไม่มีส่วนไหนที่พูดถึงว่าให้ Daniel ไป talk to Charlotte เลย เพราะว่า Charlotte คือเป็นคนที่กำลังจะ resign ออกไปนะคะกำลังจะลาออกนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีบอกว่า เออ ให้ลดหย่อนลดเกณฑ์ความต้องการหรือว่าแบบ requirement ที่ต้องการหน่อย ก็เพราะฉะนั้นข้อ สี่สิบห้า นะคะ ตอบข้อ D ดูน่าจะเป็นส่วนที่ตรงกับบริบทที่เขาให้มามากที่สุดค่ะ
ข้อ สี่สิบหก ค่ะ
Number forty-six. Look at the graphic. Which position is the main topic of discussion?
ข้อนี้ถามว่าตำแหน่งงานไหนนะคะที่เขากำลังพูดถึงในบทสนทนานะคะ ก็มี A Assistant Marketing Manager ถ้าดูจากในตารางหรือว่า Organization Chart แล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็น Charlotte Brown นะคะสำหรับข้อ A ข้อ B Marketing Manager ถ้าดูจากตารางแล้ว Marketing Manager ก็คือ Daniel นะคะอันนี้เป็น A อันนี้เป็น B ข้อ C Head of Marketing Research Division นะคะ อันนี้เป็นตำแหน่งของแจ็คและสุดท้ายนะคะ Head of Marketing Communication Division เป็น Olivia นะคะ ก็คือเป็นข้อ D ซึ่งจากบทสนทนาที่เขาให้มาเนี่ย โอเค เขามีการพูดถึงแจ็คหรือว่าโอลิเวีย ซึ่งน้องๆอาจจะหลุดได้ถ้าเผื่อเราไม่ได้ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ แต่ว่าในการที่เขากล่าวถึงแจ็คกับโอลิเวียเนี่ย เขาบอกว่าเป็นคนสัมภาษณ์ผู้เข้ารับการคัดเลือกนะคะ เป็นคนสัมภาษณ์ผู้สมัคร เพราะฉะนั้นสองคนนี้นะคะ ข้อ C กับข้อ D เนี่ยไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องและ ส่วน Marketing Manager หรือว่า Daniel เนี่ยก็คือเป็นคนที่เขาจะต้องมาตัดสินใจจากข้อที่เมื่อกี้นะคะ เป็นคนที่ต้องมาดีลกับปัญหา เป็นคนที่ต้องมา find out solution นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ Daniel ก็ไม่ใช่นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือตำแหน่งที่เป็น Assistant Marketing Manager นะคะ หรือว่าเป็นตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาดนั่นเองนะคะ ซึ่งเขามีในบทสนทนาเนี่ยเขามีกล่าวถึงชื่อไว้อยู่ก็คือ Charlotte นะคะ ที่เขาพูดว่า Charlotte's going to stay with us until the end of this month ก็คือเขาบอกว่า Charlotte เนี่ยเขาจะทำงานอยู่กับเราถึงแค่สิ้นเดือนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะต้องมาทำการหาคนใหม่มาทำงานแทน Charlotte นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็เลยเป็นข้อ A ค่ะ Assistant Marketing Manager ค่ะ